สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้ได้เมนู กุ้งต้มน้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ด ทำเองนะปั่น ตำไม่ไหว <laughs> เหนื่อย <laughs> เป็นไข้ไม่สบายนะ ปกติหนูก็จะตำนั่นแหละตำครกหินนะแต่วันนี้ไม่ไหวใช้เครื่องปั่นเอา กุ้งต้มน้ำปลาอร่อยอร่อย หัวมันหายหมดแล้วเนี่ย กุ้งหวานมากค่ะ มะระจีน <laughs> กุ้งอะ เอาขี้ออกแล้วนะส่วนหนึ่งนะ มันเหมือนกับว่าเอาออกได้ครึ่งออกไม่ได้ครึ่ง เพราะว่าใช้ไม้จิ้มฟันจิ้ม หนูซื้อมาแบบสดๆ แต่ไม่ได้ทำกินเลยนะมาแช่หลายวันมันก็เลยแบบหัวมันดำ ไม่ได้แช่ในช่องฟรีซด้วย แช่ในช่องธรรมดาหัวก็เลยดำนะทีแรกซื้อมาแบบหัวใสๆตัวใสๆเลย เป็นอาทิตย์ <laughs> โหระพาค่ะ แต่ยังหวานเหมือนเดิม วันนี้วันที่เท่าไหร่ 21 อากาศเย็นนะคะที่พัทยา เมื่อวานหนูก็ลงคลิปไปแล้วเนาะ หนูเป็นไข้ก็ยังไม่หายนะคะ เมื่อคืนอาการแย่มาก นอนสลบทั้งคืนเลย กินยาไป4 เม็ด เช้ามาอาการดีขึ้นนะ ก็เลยมาเนี่ยแหละ มาต้มกุ้งทำน้ำจิ้ม ปั่นน้ำจิ้ม เป็นกิโลเลย ก็ลุกได้นะ กินได้ อร่อยเหมือนเดิม แต่มันแค่ไม่มีแรงเฉยๆค่ะ มันปวดกระดูก กินอร่อยนะ แต่มันไม่มีแรงจะทำ มันปวดกระดูก มันปวดไปหมดเลย ปวดหัว ปวดหัวคิ้ว ปวดเข้าโพรงจมูก ปวดกระดูกไปหมดทั้งตัว แต่กินยาได้แล้ว กินยาแล้วนอนก็โอเคดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวต้องไปกินยาเพิ่ม เพราะว่าหมดฤทธิ์ยาแล้วแหละตั้งแต่เมื่อคืน ร้อนในด้วยนะ กระเทียมจีนค่ะ น้ำจิ้มแซ่บมาก ทำเอง หัวนี้เก็บไปกินทีหลังนะ คนไข้อะไรหิวข้าวทุกมื้อ กินอร่อยทุกเวลา ขอน้ำจิ้มก่อน ลมนะคะ ตื่นมาเช้าเย็นเฉียบเลย พัดลมก็ไม่ได้เปิด 23 องศา ที่พัทยานะคะ ที่พัทยา ที่อีสานบ้านเราเนาะ 10 กว่าองศา 16 องศา 12 องศาเนี่ยคือหนาวมากๆ แต่คือหนูอยู่ที่เนี่ย อยู่ที่พัทยาชินแล้วนะ อยู่ที่ชลบุรีเนี่ยชินแล้ว 20 กว่าองศาสำหรับเราเนี่ย 25 องศา 23 22 เนี่ยสำหรับเราเนี่ยมันหนาวแล้วนะคะ จริงๆ เพราะว่าปกติเวลาองศาทุกวันน่ะ 33 34 35 ทุกวันเลย ร้อนนะคะ 32 แค่นั้นแหละ มันคือมันร้อนมากๆ อร่อย ต้มน้ำปลาเฉยๆนะ ไม่ได้ใส่อะไรนะ ไม่ได้ใส่ชูรส ไม่ได้ใส่ผงรสดีนั่นนี่เพิ่ม นัว เพราะว่าหัวเขาอะมันเยอะนะ เพราะตัวมันใหญ่อะเนาะ คือนัวเลย น้ำซุปนี่อร่อยเลย น้ำต้มเขาอะ เอามาซดกินได้เลยนะคะ แซ่บ จนเมื่อคืนนอนสลบจนแบบ นอนตั้งแต่ 2 ทุ่มกว่าเนี่ย เพื่อน ต่างชาติโทรมา ไม่ได้รับสาย นางก็ถามว่าเธอเป็นอะไรทำไมเธอไม่รับสายนั่นนี่ ไม่ไหวก็เลยบอกเขาว่า too much fever ก็คือไข้มันเยอะเกินไปนะ หนูก็ กินยานอน กระเทียม กุ้งมันหวานมากค่ะ หวาน หวานเด้ง อร่อยกรอบ เพื่อนน่ะ นางไปจิมเกือบทุกวันนะ ไปยิม ไปออกกำลังกายเพาะกล้าม เพื่อนอินเดีย เสร็จจากไปจิมก็ไปดื่มกัน นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ สูบชีชา ฮุกก้า ที่บ้านเพื่อน ดึกกว่านางจะกลับบ้านอะ บ้านเราก็ตี 2 ประมาณตี 2 ตี 1 กว่าๆ นางถึงจะกลับบ้าน โทรมา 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 หนูไม่รับสาย นางก็เลยถามว่า หนูไปไหน ทำไม ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่รับสาย หนูก็เลยบอกว่า ก็รู้อยู่ว่าหนูเป็นไข้ หนูก็บอกก่อนหน้านั้นแล้วนะ แต่นางไม่คิดว่าอาการหนูมันจะหนักไง อายุนางน้อยกว่าหนูตั้ง 10 กว่าปี หนูก็เลยไม่ค่อยอยากคุยอะไรด้วยมากมาย เพราะว่าเขายังเด็กนะ แต่เขาก็โตมากแล้วแหละ รู้เรื่องแล้ว ไม่ใช่เด็กจนมากมายเกินไปนะ เขาก็โตแล้วแหละ แต่เราคือแบบ <laughs> เขายังเด็กสำหรับเรา อร่อยค่ะ <laughs> พี่เล็กแกกะมากมาย